ไปสวน ไอ้แววน่ะอยู่
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเฮ็ดอยู่สวน
บ่งานข้างนอกเขาเร่งอยู่เขาจะเร่งออกสงกรานต์ส่งงานส่งบ้าน
จะหายางใส่เสื้อแขนยาวได้ไหม
มันดำ
ปลูกอะไรอยู่ข้างศาลาคะ
นั่นนั่นละ
ปลูกผักกระถิน
ปลูกกระถิน
ตัว
ปักกระถินเรียบร้อยแล้ว ยามไหนข้าเจ้าจะมาถวายล่ะครับ
อันนี้อยู่บ้านติ
อืม
เฮ็ดหยังล่ะเลี้ยงควายติ
เห็นกล้วย
ติดตัวเหี่ยวๆก็จะได้โตดังบอกว่าก็ได้เฮ็ดเองเนาะ
บักหนึ่ง
เหนื่อยไหม
อันมันอยากได้หลังคาพอมันก็เลยมาให้แต่หน้ามีหลังคาที่สังกะสี
นิดนึง
ไข่มุก
เออโอ้กูก็บ่มีแนวสิเว้านำแต่
เหนื่อยไหม
มาว่า
ว่ามันเอาเงินไปเฮ็ดอีหยัง
ไม่สน
ตัดออกตัดออก
แม่ก็เลยบ่ปากดอกให้
ตัดออก
เว้าพื้นคนอยู่
200 โอ้ยสังกะสีกูก็มันน้อย
ตัดออกบ๊ายบาย
กินยาพญาลานลงสุดหนึ่ง
ใครวะ
จะไข้บ่ไข้นี่
เอา มันเป็นจั่งใดล่ะ
มันดื้อยาแล้ว
มันบ่รู้สึกหยังเลยติ ยามันอ่อนโพดแม่มันแก้มันแดง เอาได้ยินเสียงปองรองแล้วแล่นไปทั้งสองเลยบ่
ไปไล่ไกลดิ
ย้านไก่ถึกจิกลูกมันติ
อย่างต้มผักเกษตร
เป็นขี้เพิง มันเป็นตาบ่ค่อยเลี้ยงง่ายเลย ที่กินเป็นตามักคักเนาะ
หืม
บีบไปแต่มีแห้งเนี่ยเถิด โอ้มันเก็บนี่นั่นเฮ็ดจังซั่น เออเออถืออยู่
เอามากินแล้วนะ
ไปครับ ฤดูการทำงานของพ่อใหญ่นะแล้วบ่ ไปครับพาไปรีวิวเนี่ย
พี่เราถามแล้วเอา
อ๋อเฮ็ดดี
เดี๋ยวเราก็รีวิวดอก
หนูต้องไปถามหนูเป็นพิธีกรหลัก
พี่ท่านไปถามเลย นี่ค่านี่อยู่
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
กำลังทำอะไรเหรอครับช่างนะกำลังทำอะไรเหรอครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับช่างนะ
ไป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  ทำอะไรอยู่ครับ ทำอะไรอยู่ครับช่างนะ เป็นหนังอยู่พอ บอกของอยู่ อ๋อ ประกอบ
เฮ็ดอีหยัง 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 ทำเลยอะไรอีหยัง อธิบายขั้นตอนหน่อยได้ไหมคะ บอกแน่ อันนี้คือกำลังทำอะไรคะ
อันนี้นะครับคือการทาขี้ผึ้งนะครับ เพื่อไม่ให้ปูนมันติดกับแบบนะครับ
เจ๊ ท้าคือให้มันออกลาย มันออกลายชัด มันยังเห็นลายชัดเห็นบ่นั่น เออ
ก็มันก็เพื่อไม่ให้มันติดแบบด้วยไหมคะ
เบิ่งแล้วเขาก็บ่เหตุผลที่ต้องทาขี้ผึ้งก็เพราะว่าเขาต้องเททองใช่ไหม แล้วก็คือ เนี่ย พอเผาแล้ว แล้วก็เทแล้วทองเนี่ยมันจะเข้ามาแทนขี้ผึ้งตรงนี้
อ๋อเหรอคะ
เออ
เออเราต้องคุยกันแบบนี้ใช่ไหมคะคำตอบมันถึงจะมา
งาน ถูกไหม ถูกไหม
เออ โอ้ได้ยินแล้วยัง
แต่ถ้าเป็นเกาะเป็นใส่ประตูลายก็ชัดอยู่ แต่คืออันนี้ก็คือใส่เพื่อจุดประสงค์ก็คือเราต้องไปแช่ไปหลอมแล้วก็ไปใส่เป็นทองเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทองอยู่ไหน
น้ำเขา
น้องเขา บาทละ30,000แล้วนะ
ทองเหลือง
อ๋อโอเค เท่าไหร่เท่านั้นครับ คือแบบเบิดคือเบิดครับทำไม
พอจะมี พ่อจะมีMV เป็นของของ ยิ้มใส่กล้องหน่อยสิ
โอ้ V.P.Story เย่เย่เย่
หันไปยิ้มหันไปยิ้ม
ใช่ไหมวันนี้พวกเรามาวุ่นป่วนถึงโรงงานปั้นผงนะครับ อยู่บริเวณอำเภอตืดๆจังหวัดตืดๆนะครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ตืดๆนะครับไปติดตามหน้าเพจได้เลยครับตืดๆ
ยังมันเซนเซอร์อีกครับ ของดีจะเป็นเซนเซอร์อีกครับ
สปอนเซอร์ไม่เข้าเนาะสปอนเซอร์เข้ายังเปิดชื่อมาเลย ต้องเซ็นเซอร์ตาด้วยเราเป็นผู้ไม่บรรลุนิติภาวะ เซ็นเซอร์ไว้มีหมวกไหมใส่หมวกได้ผ้าแมสแมสแมส เราเป็นผู้ไม่บรรลุนิติภาวะ เราไป งานบวชมานะครับเมื่อเช้า ตอนตกเย็นมาแล้วก็มาแวะดูโรงงานปั้นแบบครับ วัดไหนจะสั่งนะครับโทรได้ที่เบอร์ตืดๆครับ
ป้าดมีฮอดเบอร์โทรสั่งงานปะ บ่คิดทีเลย
06ตืดไม่รู้เบอร์รู้แต่เพจกับ Facebook บริษัทนี้ไม่ใช้ซิมครับ ใช้แต่อินเทอร์เน็ตตามปตท.
แต่อยากนวดอันนี้อยู่นี่มันเป็นแต่มีแห้งมาฮ้อนๆ
ประคบร้อนบอก
หอม
อ๋อมีฮอตลงนวดตัวนี้ ป๊าดพอเปี้ยนี่คือหม้อต้มสมุนไพร
เออ
ประคบนวด แบบก็ปั้น สวนสัตว์ก็มี
เออ ครบทุกอย่างวะมาเถื่อมาที่เดียวได้ หลายอย่าง
มีอุโบสถก็มีนะครับ เขาทำวัดเย็นกันอยู่วันหนึ่งสองวัน
เออแม่นเลี้ยงหมา โอ้ย โอ้ สุดยอดเลย มีแห้งคน
มันต้องทากี่รอบ
พ่อมันทานกี่รอบ
อ๋อมันเป็นสูตรบอกไม่ได้
สามรอบ
ฮะ
ถ้าสามรอบ
สามรอบโอเคไม่กักสูตรครับไม่กักครับ ไม่กักครับรุ่นนี้ต้องเป็นขวดน้อยหรือขวดใหญ่ครับไม่กัก สปอนเซอร์40เข้าครับหง10ตัวก็ปั้นได้
พอแล้ว นอนแล้วอย่ามาเด้อคันแม่นเรานั่นบ่ได้งานได้เจ้าสิบอกให้ ฝนตกกันสิว่าอีก
อ้อนคือที่ตายตกอยู่เมืองไทย อ๋อบอ ร้านวัสดุปิด
เออ
จากไหนก็ อันคนส่งบ่ทำงาน
มื้อหนึ่ง แต่อันเอาเงินนำเฮานี่ล่ะสิไปซื้ออั่นของ แต่ว่าบ่ได้ของ
ได้อย่างไร
ได้เหล้า แต่ว่าบอกแม่ว่าร้านพัสดุปิด แต่ว่าเขาขี่ผ่านร้านพัสดุเปิดวะ แต่ว่าบอกว่าปิด แปลว่าบ่ได้ไป
มะเขือ
มีสวนด้วยนะ มีสวนด้วยนะจริงๆอ่ะ ข้างหลังอ่ะเป็นสวนด้วยเออทำทุกอย่างแล้ว
ส่วนอันใด
พ่อบอกหันบ่ถือ เออ
จังแม่นสั่งงานดีครับคือบ่เฮ็ด
เฮ็ดบ่เป็นเนาะ เฮ็ดก็สิถือค่ายอีกละโอ้ยบางนี้คือดาเปิ้ลเล่นบ่หนาบ่บาง เนี่ย หนูเคยทานั้นอยู่นะนั่นน่ะ ขามันน่ะ แล้วเขาก็บ่ให้ทาอีกเลย
นี่ดิขาหงนี่
เออ ได้เฮ็ดแต่อันนั้น หมองที่เขาสิเททองใส่ไหมไปเจาะเจาะไปเจาะไป นั่นแหละ พ่อบอกว่าถ้าเฮ็ดไว้เวลาบ่มีงานก็เฮ็ดโรงหล่อพ่อว่า
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout, and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester.
เฮ็ดมาจากขี้ซี่
ไอ้ที่สี่
อยู่น้ำต้นไม้เห็นบ่
อืม
กรุงเทพมันเป็นต้นยางแมันบ่ เป็นบ่
หืม
ต้นยางแมันบ่
บ่
ต้นหยัง
ต้นจิกกับต้นกุง
มันคือต้นอะไรก่อน <laughs> เอาตายแต่ละเด็กน้อยบอกหัวจักเดีวันนี้
แฮงเว้า แฮงเว้าแฮงเลยไปทั่วดิมัน
ก็บอกให้มาจากพึ่งก็จบแล้วเด็กน้อยเสือแล้ว <laughs> แล้วก็เอาเก้าอี้มานั่งแล้วต้นจิกคือต้นอีหยังก่อนพ่อ
ฮะ
หืม
ต้นจิกเป็นต้นอย่างไรครับ
เอาไม้จิกบ่รู้จักไม้จิกติเด้
มันเป็นมาจั่งใด
ต้นจิกต้น ไม้แดงไม้จิกไม้ กุง
แม่ว่าคันมีสองอันมันมีสามอันเลย
สามสี่อันแล้ว <laughs> ไปไงเนาะบัดนี้
สิขี่มันเป็นพวงเป็นพวงย่อยๆลงไหม เอาหนังกระติกไปยิงเอามันก็โขโขกโขกมันก็มาต้ม
สงสัยต้องไปหาเที่ยวป่าขึ้นเขาจากมือแล้วล่ะ ไปหาต้นนั้นนั่นแหละ ไปหาเก็บขี้เพิง
แล้วเขามาต้มใส่อิหยังหั่น
ต้มผสม
ขี้เทียน
อืม
อืม
เอาเทียนใส่ไปเลยไม่ได้เราต้องเอาขี้เทียนมา
เขาใส่เทียนบ่นี่
ใส่ใส่
เออ
แล้วขี้เทียนเป็นไง
ขี้เทียนคือน้ำตาเทียนนั่นดิ แม่นบ่
อืม
อืม
เนาะแล้วถ้างั้นทำไมต้องเอาน้ำตาเทียนเอาเทียนใส่ไปเลยก็เป็นน้ำตาที่ก่อน
ก็ได้ไหม
อ๋อติ
มันแพงตัวละ
เออเพราะว่า
คือว่ามันเอาใส่แล้วมันเป็นก้อนเป็นก้อน
อ๋อ
มันบ่เป็นคาปานใดนะซื้อน้ำวัดน้ำว่า
เออน้ำตาเทียนที่มันอยู่น้ำมัน
ก็บอกอยู่วัดทุ่งเมื่อตะกี้
นั่น หูจักกันบ่ล่ะ
หูจักอยู่ หนูบอกให้จะไปเล่นอยู่โบสถ์อยู่ตอนนั้นก็บอกไปจนวัน
บ่ บ่บ่
คุณนั่งท่าเปิดโบสถ์ผู้ชายก็บอกของมาก
บ่บ่บ่ บ่รู้จัก
วัดทุ่งอันทุ่งสารคามนั่นไหม ก็แม่นทุ่งหมูมนนะทุ่งสารคาม เข้าใจเนาะ
ศรีสาระ
เออต้นทุ่งศรีสารคามแหมไม่ใช่ทุ่งศรีวราเขตนี่ไม่ใช่นะ
I know most are festering.
ไม่ใช่
Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty.
นะครับประกอบ แล้วครับ ต่อไปทำอะไรครับ
I'm toxic and psychotic with this logic.
มัด
You can't stop it, it's been chronic since I was a boy, started robbing. Chaotic.
มัดอันนี้แล้วก็เทนขี้ผึ้งใส่
เทอันนี้ใส่
นี่น้ำใส่
โอ้ย ขาดแล้วก็ฝา
มัดไปกัน
มัดไม่
I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want it, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me. I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this. Freedom is priceless.
อ๋อนี่เราเสร็จแล้วตัวแล้วก็ไปลงน้ำ
Spread just like a virus. Living in a crisis.
ขามันแข็งเอาน้ำเท ใส่นี่
Do you feel courageous? Do you seek greatness?
ไป อันนี้มันแข็ง
Trust me, you can take it. Go on and take your aim.
แขนไปใส่ก่อน ใส่แขน เอาแล้วนี่ล่ะ ฮะ แล้วแขนไปใส่
แขนเลยเหรอ
ได้ไปใส่
ไม่แขนเหมือนกัน
<laughs> ที่
ลืมแขนลืมขา
ลืมแขน งานกี่ปีแล้วครับนี่
10ได้ น่าจะ10ได้นะ
นี่ทำมุมนี่สวยเลยนี่ เนี่ยเช็ดดีๆหน่อยเหลี่ยมมาดูทางนี้นี่ มาดูมาดูมาดู
อืม โอเค เลิศ อันนี้พ่อไม่ต้องสงสัยพ่อเป็นคนโกนหัวให้เอง
<laughs> พ่อกนไว้
ใช่แต่ก่อนจะเป็นก้นหอยใช่ไหม
อืม
พ่อโกนให้
อืม
ทำ องค์อื่น
อืม นี่คือพระ อะไรครับเนี่ย
หลวงปู่ศรี
หลวงปู่ศรี ในหลวงปู่เสา <laughs> รู้จักไหมครับหลวงปู่เสา <laughs> นี่ครับเจ้าอาวาส
พ่อ
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
เอาเขา ก็อยากเห็นหน้าช่างเนาะ
Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
ต่อไปทำอะไร ครับ
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this
ตอนนี้ก็คือแกะแบบใช่ไหมครับ ก็ แกะแบบเนาะ คงจะมองไม่ผิดหรอกมั้ง
ไข่สีเขียวมันแข็ง
โอ้ ขึ้นใส่ไฟลง ก่อนคำมันได้จักสี่ตัว
เอ้ามาคือสิแล้วสิบโตมื้อนี้
ปวดปอกข้าวเที่ยงคืนเขาได้10 โตเลยดิ
นะ
แม่นแล้วเนาะเจ้า
เพราะงี้นะแล้วละเอียด
ละเอียดยังกระดอกกระเดียดแท้มันนานแล้ว
ถ้ารูปแล้ววันนะ
ข้าวเที่ยงคืนกว่าแล้วนะ10 โตไหม เฮ็ดยังก็ดีแท้
ได้ไป
เลี้ยวไปนั่น
ข้างนี่ จะได้ท่าตัวต่อไป
นี่ครับเรามาวุ่นมุ่นอุยปุยมุ่นอายะอยู่โรงหล่อครับ หล่อไม่หล่อดูหน้าช่างไปก่อนนะครับ
เออ มีคนเล่นมุกนี้ รู้ไหมว่าในบ้านของผู้ใดรอโกโม เราจะไปที่นี่เขาจะเลยเฉลยว่าพ่อเยนะนั่นดิ เพราะว่าเรารอฟัง รอหลายก็มูไหม
หล่อป่ะแม่นหล่อตัวเดียวหล่อหลายตัวเลย
เออ
แล้วพวกเนี่ยสวยกว่ามูเกือบไปหอดสวนสวยกว่ามู
คือหัว
เอาไปหนึ่งอีกแน่น้ำ
พ่อข้างขี้เพิง
เออ
อะไร ฟอกแลนด์คืออะไรวะ
ร้านอาหาร
ดี พ่อบอกว่า ยังบ่ทันแข็งตัวนี้
อืม
<laughs> แบบ
แบบเราบ่แข็ง
<laughs>
เอากบมาสิหั่น แล้วเฝ้าแกมันทันได้แข็ง
อันนี้
แข็งมาก
แต่ว่า ถ้ามันเสียนี่เอาขี้ผึ้งไปต้มใหม่ได้แล้วมาหล่อใหม่ได้ไหมพ่อหรือว่าต้องเอาทิมเลย
หืม
ถ้ามันเสียนะ
โอ้เจียก็เอามาต้มไหม
เอามาต้มใหม่แล้วก็หล่อใหม่ได้
อืม
อ๋อ อันนี้ด้วยความที่ว่าอยากทำให้เสร็จ10 ตัวในวันนี้นะครับ ก็เลยรีบแกะครับแบบยังไม่แห้ง นะครับช่างปั้นของเรา
ได้คำตอบว่าอะไรบ้าง จากช่างนะ
ประกอบหงอยู่
ยังก็
ประกอบหงอยู่ แค่นั้นล่ะครับ
อีข้าวเหนียวมึงไปลงน้ำใส่มา
เพราะว่า เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าเพื่อนเคยบอกเราแล้วเทีครั้งหนึ่งใช่ไหมว่า ถ้าแกไม่ได้กินเหล้า
ที่
แกจะบ่ปาก
บ่มีคำเว้า
บ่มีคำเว้ามันต้องกินเหล้ามันจะมีคำเว้ามันบอกแล้ว เราเข้าใจครับเข้าใจครับ ที่นี่นะครับก็คือ โรงงานปั้นหงส์ครับ หงส์ที่อยู่ตามวัดตามวาครับ
เสาไฟฟ้า
ตามเสาไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็มาจากที่นี่นะครับนี่คือแหล่งกำเนิดหงส์ครับ ก่อนจะเป็นหงส์ครับก็เป็นอีกาดำมาก่อนครับ
โอ้ย
ใช่ไหม
เนี่ย ก็มงอยู่
ก่อนจะเป็นหงส์คือเป็ดคือเป็นเป็ดมาก่อนเนี่ยเป็ดดำใช่ไหมที่นิทานเรื่อง
เออ
อะไร หงส์กับไปอยู่ในกับแม่เป็ดนะใช่ไหม
มาพี่มาขึ้นมาพี่
เออเออ
คุณไปเสียเขา กินนมซะกินนม
เป็ดหรือห่านวะ หงส์หรือห่านมันอยู่กับเป็ดหรือห่านวะ
ห่านสีขาวแต่ว่ามันมีตัวหนึ่งมันสีดำ
ลูกเป็ดสีดำไปอยู่กับพวกหงส์
เออ อืม
หรือห่าน
นะคะ
เออทราบมันเถอะ
เอาเร็ว อย่าหาแง่ใครมาเดี๋ยวกิน
หิบแล้วหิบแล้วโอ้ย บ้านในเจ้าเจ็บเลยสิไปแง่ไข่มดแดงอีกแล้ว
อันนี้ที่เคล็ดนะครับ คือยกหงส์เมื่อกี้ครับ ยกหงส์เมื่อกี้ครับ หลังเคล็ดเลยครับ หงส์ไหนก็ไม่รู้ครับ หงส์ทอง ใช่ไหม
เมื่อนั้นแซ่ว่ายายยาย ลักกินเลยแบบนี้แล้วบอก บ่เมาติแล้ว กินแม่มาโหลดติแล้ว
แม่พากันกินก๋วยเตี๋ยวดิ
ช้างก็กินมาแล้วครับ
โอ้ยเขากิน
สิงเสือกินมาหมดแล้วครับไม่เป็นไรครับ เจอสัตว์ปีกหงส์เข้าไปครับ ตาย
เมื่อกี้แม่กินหรือมือแม่เขาเอาให้กิน
กินแล้ว
ส่วนครับของทางพ่อนะครับ กฐินครับ
มีหอดหมวก มีหอดทำ
หมวกครับหมวกประจำตำแหน่งครับ ซึ่งคุณแม่ไว้ได้กล่าวไว้ว่า
กูสั่งคักซะกูยิเผาถิ่มซะดอก
หน้าไฟอยู่ไหน
บ่บอกกันนะแล้วยามเรากินข้าวมันบ่เราคนเบิ่งโทรทัศน์อยู่เนาะเราแยงไฟเราก็สิเงือกว่าเบิ่งโทรทัศน์แหม ไฟก็แยงไปหน้าจอ บ่เห็นหยังเลยบัดนี้